เป็นดวงชายกำลังรวบรวมเงินเพื่อทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเขาถามปัจจุบัน ก็ต้องดูอดีตว่า ส่งความสำคัญต่ออนาคตหรือไม่ พระจันทร์เป็นอัตตะ อริลาภะ พระจันทร์เป็นวาสนา อัตตะ อริ วาสนาต้องผูกพันกับอุปสรรค มีศัตรูคู่แข่ง อริลาภะ อุปสรรคที่รับมักมีลาภเป็นผลที่ต้องต่อสู้กับอุปสรรค ผลประโยชน์จะเกิดขึ้น อยู่บนฐานจักรพรรดิผลประโยชน์ใหญ่ จักรพรรดิไม่ได้ใหญ่ด้วยความสบาย ต้องต่อสู้ดิ้นรน ต้องเหนื่อยยากเอาชีวิตเข้าแลก สนุกดาวพุธ ฐาน13ตนุธนังบวกทาสีฐานจักรพรรดิ ตนุคือตัวตนในปัจจุบันเป็นรูปธรรม ตนุธนังผูกพันกับการเก็บออมเงิน รักษาทรัพย์ รักษาสมบัติของตัวเองได้ธนังทาสี การที่จะรักษาทรัพย์ของตัวเองได้ ต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อตัวเอง ฐานมหาอุด ในความเหนื่อยยากก็ ไม่เหนื่อยเปล่า มีอำนาจ และอิทธิพล เจ้าชะตานั้น สามารถที่จะเก็บออมทรัพย์เอาไว้ได้ รากฐานชีวิต ดาวศุกร์ฐาน พระราหู12สัจชมาตา จะมีรากฐานชีวิต จะต้องประกอบด้วย คนหมู่มาก ต้องประกอบด้วยการ ใช้คนหมู่มาก เป็นตัวหลัก มาตาคือผู้สนับสนุน การบริหารงาน ภายใน งานภายใน เมื่อบริหารถูกต้อง ก็สามารถสร้างรากฐานชีวิตได้ ศุกร์ฐานราหูนั้นมัวเมาลุ่มหลง การสร้างรากฐานชีวิต ลุ่มหลงอย่างมัวเมาอย่างหนึ่งหรือ อย่างใด ในการสร้างรากฐานชีวิตได้ จึงต้องสร้างด้วยความระมัดระวัง อ่านดาวจันทร์ ดาวจันทร์ต่อสู้กับชีวิต เป็นความอ่อนโยนความมีเมตตา บอบบาง ไม่ก้าวร้าวเอาแต่ใจ ถ้าดำเนินชีวิตอย่างนี้ การดำเนินชีวิต ได้ถูกต้องตามกฎที่พระเจ้าให้มา ถ้าก้าวร้าว ชีวิตวาสนาจะกระโดกกระเดกไม่เป็นระบบ พระจันทร์เป็นอัตตะ ดำเนินชีวิตด้วยความเรียบร้อยไม่ก้าวร้าว ไม่บุ่มบามชีวิตจะดีกว่าเก่ามาก ธนุคือดาวพุธ เป็นการเก็บรักษาไว้ อาจถูกหมิ่นแคลนได้บ้างเพราะ ทาสี พุธ ออมชอมปรับตัวได้เก่งอยู่ที่ไหนก็ปรับตัวได้ คนที่ปรับตัวได้เอาตัวรอดได้ ส่วนเสียของดาวพุธนั้นคือการแปรปรวนโลเลไม่แน่นอน ทาสีคือความ ต่ำต้อยเหน็ดเหนื่อย พุธฐาน13มหาอุดทำให้เจ้าชะตานั้น มีอัตตาและความรู้สึกว่าตัวเองใหญ่เก่งกว่าใคร พูดไม่ฟัง แทรกเข้าไปใน ดาวพุธ13นั้นมหาอุดนั้นมีเกียรติ ทำให้คนเคารพนับถือ คนคนนี้ไม่ใช่กรรมกร ดาวศุกร์นั้นเป็นรากฐานชีวิต กิเลสเป็นรากฐานชีวิตต้องสร้างรากฐานด้วยกิเลส ทำอะไรก็ต้องทำด้วยกิเลส อย่างนั้นอย่างนี้ คือการมีศิลปะรักสวยรักงาม ทำอะไรก็ปาณีต แต่ปาณีตด้วยกิเลส ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวกิเลสเพื่อสร้างชีวิต ด้วยคนหมู่มากแปลว่าสัจจะ ไม่ใช่สังคมเล็กๆท่ามกลาง จาก สูง จะไม่สุงสิงกับคนชั้นต่ำ เป็นนักบริหารงาน มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความรู้ความสามารถดีคนหนึ่ง ชีวิตของเขา มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะหักเห เปลี่ยนอย่างหนึ่ง ไปอีกอย่างหนึ่ง เพื่อความปรารถนาที่จะก้าวหน้าขึ้น ดูจากหัวใจดวงพระเสาร์ ชันทสากำเนิดคือดาวพฤหัส เมื่อคู่อะไรต้องเทียบกับดาวพฤหัสเสมอ พฤหัสหารเกตกระดุมพระ ปิตา ทาสานั้นตัวเองต้องเหน็ดเหนื่อย ที่ต้องผูกพันกับรายได้ของเขาที่มีมาจากผู้ใหญ่ จากกิจกรรมภายนอก หรืองานที่มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ปิตาทาสา ผู้สนับสนุน ต้องเป็นผู้อื่นด้วย